สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะของดีบ้านฉันวันนี้ลงพื้นที่มากันที่จังหวัดตราดนะคะเขาบอกว่าที่นี่ค่ะก็คือบ้านธรรมชาติล่างนี่นะคะเขามีของดีหลากหลายอย่างเป็นสมุนไพรเน้นในเรื่องของสมุนไพรล้วนๆเลยนะคะเพื่อที่จะเป็นการเสริมสร้างรายได้หรือว่าการทำเป็นอาหารเป็นเครื่องดื่มเพื่อที่จะเป็นการป้องกันร่างกายเพื่อสุขภาพของเราซึ่งวันนี้ชุมชนแห่งนี้มีเสน่ห์อย่างไรและเจี๊ยบจะนำคุณผู้ชมไปดูผลิตภัณฑ์อะไรที่เขาจะทำให้ดูติดตามชมกันค่ะ เรามาอยู่กันที่บ้านธรรมชาติล่างตำบลคลองใหญ่และตอนนี้ก็ได้ยืนอยู่กับท่านเกษตรจังหวัดตราดค่ะ สวัสดีค่ะท่านเกษตรคะพาเจี๊ยบลงพื้นที่มาที่บ้านธรรมชาติล่างเนี่ยเขามีของดีอะไรกันคะที่นี่
ครับก็มาที่นี่มาถึงก็เจอบ้านสมุนไพรธนัญญานะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่วิสาหกิจชุมชน ท่องเที่ยวบ้านธรรมชาติล่างตำบลคลองใหญ่อำเภอแหลมงอบจังหวัดตราดนะครับ ดีสง่าเกษตรตราดทำจริงมาเจอสวนสมุนไพรนะครับ นั้นเราจะเจอเครือข่ายพี่น้องเกษตรกร เป็นอาสาสมัครเกษตร อันนี้คืออะไร passion fruit
ค่ะ
กระทกลก
ปลูกไว้เยอะเลย
นะ เยอะมากเลยนะและเป็นซุ้มที่ดีมากนะครับดึงเอาภูมิปัญญาท้องถิ่นของคนตราดปราชญ์ชาวบ้าน
มี ค่ะ
ขึ้นมาเพื่อให้เห็นว่าเราจะเสริมเติมเต็มกับสมุนไพรที่ต้านภัยโควิดที่มันระบาดอยู่ ทั้งหลายวันนี้
อืม
คนไหนวิตกกังวลคนไหนที่ จะทำยังไงกับมันดีโควิดมันใกล้เราเราเป็นไหม
ค่ะ
แต่ไม่ต้องกลัวแล้วครับเกษตรง่ายๆสมุนไพรไทยไม่ว่าฟ้าทลายโจรกับกระชายปลูกง่ายจริงๆ
ใช่
อ่า
ใบขู่แล้วเนี่ยมีหลากหลายพันธุ์มี
มีสวรสใบหนาดกล้วยน้ำว้า
ก็คือเป็นสวนสมุนไพรอ่ะนะคะ
เป็นสมุนไพรจริงๆ
โอ้
ทีนี้ก็เขียนไว้มีไพรมะกรูดตะไคร้บ้านตะไคร้หอมมะขามขมิ้นชันขมิ้นอ้อยสวรส
อืม
ขยายผลสู่ชุมชน
ค่ะ
โดยชุมชนเพื่อชุมชนคนบ้านเราอ่ะจังหวัดตราดนะครับ
ค่ะ นี่ไงก็คือมีป้ายบอกทุกอย่างเลยว่าเขาปลูกอะไรไว้
โอ้ นี่สิ่งนี้เองที่เราค้นหาค้นฟ้ามานะ
ค่ะ
เอาเราก็เจออีกแล้วเนี่ย
ฟ้าทลายโจร
ฟ้าทลายโจรช่วย โอ้โหเนี่ย
ป้ายนี้ก็จะบอกเลยว่า
มาที่นี่เราบ่งบอกเลยช่วยต้านอนุมูลอิสระสร้างภูมิคุ้มกันร่างกายมีฤทธิ์ยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งช่วยทำให้เจริญเติบโตรักษาโรคเบาหวานป้องกันและแก้อาการหวัดคัดจมูก
อืม ค่ะ อื
หันคำว่าหวัดคัดจมูกไวรัส
ม ค่ะ
โคโรนา ก็เหมือนหวัดนั่นแหละชนิดหนึ่งแต่เป็นสายพันธุ์ที่มันลงทำร้ายในปอดถ้ามันแก้ได้อย่างนี้ถ้าเราปลูกชุมชนแค่นี้
ถ้าทำแบบอย่างที่เห็นนี่ก็ถือว่าเราก็ยังอยู่ในพื้นที่ที่เป็นสมุนไพรรายล้อมนะคะบริเวณบ้านได้
อ่า ใช่เลย ครับ เยี่ยมมากเลยนะ
นะคะ
แล้วก็มา
ใบบัวบกนี่สุดยอดเลย
บัวบกอีกนะก็เป็นสมุนไพรนะครับ นี่ไม่นิ่งดูดายเลยถ้าเราไม่มีที่เห็นไหมครับ
ค่ะ
สามารถปลูกใส่ภาชนะก็ได้นี่เป็นส่วนเหลือนะ
อืมใช่ค่ะ
ของเกษตรอันนี้ก็ปลูกใส่ภาชนะใส่กระถางเรายกอย่างนี้ได้เห็นไหมครับ
โอ้เห็นไหมจะยกไปวางตรงไหนก็ได้เลยนะคะแล้วก็ขยายพันธุ์ได้เหมือนกัน
ใช่ อันง่ายนิดเดียวนะครับ ใช่ ก็ถือว่าเป็นสมุนไพรตัวหนึ่งนะครับนั้นภาชนะไม่จำเป็นต้องพรีเมียมอย่างนี้สิ่งใดก็ได้ที่เอาดินใส่
อืม
แล้วมีทางระบายน้ำหน่อยข้างล่างแล้วก็ปลูกใส่กระถางนะ
ค่ะ
ถ้าบ้านท่านมีแต่ปูนมีแต่คอนกรีตมีแต่ตึกมีเหล้าเต็งชั้นหน้าชั้นล่างขอแค่มีแสงนะ
นั่นนะคะก็เป็นสิ่งที่ได้ลงพื้นที่มาให้เห็นนะคะว่าปลูกแบบง่ายๆที่สำคัญทุกบ้านเนี่ยจะมีเลย
อืม ใช่นะครับ อันนี้กะเพราเห็นไหม ใช่
ปลูกไว้นะคะผัดกระพงกะเพรานี่ได้หมดเลยต้นกะเพรา
เนี่ยใช้ได้เลยเก็บได้เลยนะ
นะคะ
เนี่ยเก็บง่ายเวลาจะใช้ก็สะดวก
ค่ะ ทำแค่นี้ก็พอแล้วอยู่กับบ้านมีความสุขนะคะแล้วก็เป็นของดีเพราะว่าพื้นเพนี้เขาทำเกษตรอยู่แล้วปลูกอะไรก็ขึ้น
ได้อยู่ได้เลยเออ ดีสง่าเกษตรกรตราดทำจริง
ที่บอกไว้เราจะมาดูถึงขั้นตอนการทำลูกประคบนะคะซึ่งที่นี่ค่ะก็จะเป็นการทำสมุนไพรที่หลากหลายนะคะแล้วก็ยืนอยู่กับพี่อ้อยนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสสวัสดีค่ะ
พี่อ้อยคะเขาบอกว่าลูกประคบที่เนี่ยไม่เหมือนที่อื่น
ค่ะ
คือไงคะ
คืออย่างนี้ค่ะคือส่วนประกอบที่แตกต่างจากที่อื่นคือมีต้นกระดูกไก่ดำค่ะ
อืมค่ะ
เราจะทำวิธีทำไปเลยนะคะ
ใช่
ค่ะเราก็จะหั่นหัวไผ่นะคะ อันนี้แก้ปวดเมื่อยเนาะปวดเส้นปวดเส้นเอ็นอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะใช้ไผ่นะคะ ค่ะมันจะมีกลิ่นหอมเนาะมันก็เหมือนกับ
หอมค่ะนี่หอมขึ้นมาเลย
เครื่องแกงเครื่องแกงแกงเนื้อต้องใส่หัวไผ่อยู่แล้วนะคะแต่อันนี้เรามาทำลูกประคบค่ะแล้วก็
ค่ะ
ใช้สมุนไพรหลังบ้านเรานี่เองนะคะซึ่งซึ่งทำให้หอมเนาะแล้วก็ปลอดสารพิษด้วยเนาะ
อืม แสดงว่าสมุนไพรหลังบ้านนี่ปลูกไว้หลายอย่าง
ค่ะ ค่ะหลายอย่างค่ะ
ค่ะ
ครบเลยค่ะครบเลยค่ะครบทั้งหมดใน ขันโตกนี้เลยค่ะนะคะพร้อมที่ค่ะ
อ๋อมีทุกอย่างเนี่ยไม่ต้องไปซื้อเลยคุณผู้ชมถ้าปลูกไว้เนี่ยทำลูกประคบได้เลย
อ่าไม่ต้องซื้อค่ะค่ะเป็นอ่าเป็นฐานเรียนรู้ก็ตัวที่สองก็ในส่วนของขมิ้นนะคะ
อ๋อ
ขมิ้นก็จะมีสีแตกต่างกันเนาะนี่ดูแลเรื่องของอ่าผิวพรรณทำให้สวยนะคะทำให้ผิวดีเนาะหรือเราไปบดเพื่อพอกหน้านะคะทำให้ผิวดีเนียนนะคะตะไคร้ก็คือในส่วนของลดไข้แล้วก็แก้ปวดเมื่อยนะคะ
ค่ะ อืม อืม
อันนี้ตะไคร้นะคะ ค่ะทั้งหมดเนี่ยค่ะค่ะตะไคร้ค่ะค่ะทั้งหมดนี้ก็คือปลูกเองทั้งหมดอะค่ะที่เราเป็นศูนย์เรียนรู้อะค่ะนะคะ
เป็นตะไคร้ เราที่นี่ให้เป็นศูนย์เรียนรู้ได้ด้วยเหมือนกัน
ค่ะเป็นศูนย์เรียนรู้ค่ะ
ใครจะมาดูสมุนไพรที่นี่มาได้เลยนะคะ
ใช่มาได้เลยค่ะ
บ้านสมุนไพรชนัญญา
ค่ะ
ที่ใส่ไปไพรขิงอ่ะ
อ่าขมิ้นห้าใช่ค่ะ
อ่าไพรขมิ้น
ค่ะอันนี้ตะไคร้นะคะ
ตะไคร้สามอย่างแล้วค่ะ
ค่ะ อ่าสามอย่างก็คืออันนี้คือผิวมะกรูดก็คือมีเมนทอนนะคะ
อ๋อเอาแต่ผิวมะกรูดนะ
เมนทอนที่ทำให้ ผิวมะกรูดค่ะ เอ่อไม่ให้เราเวียนหัวนะคะไม่เวียนหัวแล้วก็ปลูกไว้หลังบ้านนะคะนะคะ
กลิ่นหอมสดชื่นนะคะ
ค่ะกลิ่นหอมสดชื่นค่ะนะคะเราก็ต้องต้องใส่นะคะต้องใส่
อืม
ก็จะมีใบมะขามเนาะลดอาการคันนะคะอันนี้คือใบมะขามก็
กันละ อ๋อ
อ่านะคะเราใบมะขามเราก็รูดนะคะเราก็รูดค่ะ
เอ้นี่ใบมะขามอะไรอะคะ
อันนี้มะขามบ้านเราเนี่ยค่ะแต่เนี่ย
ใช่มะขามบ้านเราที่เป็นฝักยาวๆป่ะคะ
ใช่ค่ะฝักยาวๆที่มันเปรี้ยวอะค่ะนะคะเอาไว้แกงส้มได้เนาะ
อ๋อ อ๋อที่แกง
อันนี้คือใบส้มปล่อยนะคะ
ใบส้มปล่อย
ซึ่งมันมีหนามเนาะใบส้มปล่อยจะมีรสเปรี้ยวนะคะมีรสเปรี้ยวค่ะ นะคะค่ะอันนี้คือใบส้มปล่อยนะคะอันนี้ปล่อยโรคปล่อยภัยเนาะคนโบราณบอกว่าอย่างนั้นนะคะ
อ่า ค่ะ ก็เด็ดเป็นใบๆเป็นกิ่งๆเลย
และจริงๆรสเปรี้ยวจะเอาไปต้มแกงส้มอะไรได้นะคะ
อ๋อ
อีกสิ่งสำคัญก็คือต้นกระดูกไก่ดำนะคะ
นี่นะคะ นี่เลยคุณผู้ชมเขาบอกว่าสูตรเด็ดของพี่อ้อยก็คือนี่คือที่ต่างจากเขาคือ
นี่เลยค่ะอันนี้ค่ะค่ะ อ่ามีต้นกระดูกไก่ดำค่ะ
อันนี้นะ ต้นกระดูกไก่ดำ
ทำให้เลือดไหลเวียนดีเนาะลดอาการปวดเมื่อยปวด
ค่ะ
ชาเท้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้ดีเลยค่ะคนสมัยก่อนเอาต้นกระดูกไก่ดำไปตำพอกขาไก่นะคะเวลาไก่ตีกันกระดูกหักทำให้กระดูกติดเร็วเนาะพอเลือดไหลเวียนดีกระดูกก็เร็ว
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เติบโตเร็วนะคะ ตำพอเบาๆนะคะ ค่ะอันนี้
พอบอกบอกให้ช้ำๆให้น้ำออกมาหน่อย
อ่า ให้ช้ำๆค่ะให้น้ำออกหน่อยเพราะเวลาเรานึ่งเนี่ยมันมันจะได้ออกค่ะ ค่ะอันนี้ก็เราก็ตำเนาะมันก็แบบแบบไทยๆอะนะคะ สวยงามนะคะอันนี้ก็คือลูกประคบสวยงามมากนะคะ
อืม ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้
ค่ะใช่ค่ะ
คือถ้าทำเยอะๆแบบนี้ไว้แล้วก็จะแบ่งทำเป็นลูกประคบแต่ละลูกไป
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือสิ่งสำคัญคือใส่การบูน การบูนที่บำรุงหัวใจนะคะไปกินบำรุงหัวใจกลิ่นหอม
อ๋อ ค่ะ เราสูดดมเข้าไปนะมันก็จะบำรุง
อ่าค่ะเราเราก็โรยๆไปนะคะ
ก็จะได้กลิ่นกระบูนเย็น
อ่าได้กลิ่นการบูนเย็นๆค่ะนะคะ อันนี้ค่ะโดยประมาณเนาะโดยประมาณค่ะ ค่ะอันนี้คือการบูนนะคะ
ๆค่ะ
แต่นี่ลืมไม่ได้นะคะเกลือ
เราใส่ทำไมคะ
พาสารเคมีทั้งหมดนะคะก็คือใส่ใส่เพื่อ
อ๋อ
ประโยชน์สมุนไพรทั้งหมดค่ะมันจะ
อ๋อต้องมีเกลือเป็นส่วนผสมด้วย
อ่าต้องมีเกลือเป็นส่วนผสมค่ะมันจะได้เข้าไปในผิวเนื้อเราตอนที่เราเอาไปนึ่งและประคบอะค่ะนะคะต้อง
นี่เป็นสูตรของพี่อ้อยหรือเปล่าหรือว่าทั่วไปเขาใส่กันอยู่แล้วต้องใส่เกลืออยู่แล้ว
ทั่วไปค่ะ ค่ะเราจะแตกต่างกันในส่วนของแค่สมุนไพรที่เราใส่ค่ะ
สมุนไพร
โอเคค่ะ
เอาละ
ค่ะตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนมัดนะคะ
ค่ะ
ค่ะตอนนี้ก็มัดเนาะ ค่ะตอนนี้เราก็ใช้เชือกเนาะโดยประมาณ สักเม็ดยี่สิบอะค่ะนะคะ แล้วเราก็มัดนะคะจับจีบเข้ามานะคะ
อ่า
ค่ะอันนี้เราก็พยายามปิดตรงนี้เพื่อเราทำที่ที่จับนะนะคะแล้วเราก็เอาเชือกส่วนที่เหลือสั้นนะคะขึ้นมานะคะ ค่ะแล้วเราก็พับ
นี่มืออาชีพแล้วนะคุณผู้ชมพี่อ้อยก็มัดมาหลายลูกแล้วค่ะ
ค่ะอันนี้กันนะคะ
นะคะแล้วก็มีจำหน่ายอยู่ หลากหลายที่ด้วยนะคะ
อ่า ค่ะหลากหลายที่ค่ะ ถ้าจะสั่งที่ร้านก็คือให้โทรสั่งก่อนนะคะนะคะ
แล้วช่วงนี้จำหน่ายดีไหมคะ
ก็ข้อพอได้ค่ะในส่วนอ่า
พอขายได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ก็คือว่า
กระทบไหมคะโควิด
กระทบค่ะกระทบมากเลยค่ะค่ะขนาดโรงพยาบาลตราดก็หยุดนะคะปกติเราทำได้เยอะอยู่ค่ะ
อ๋อ เพราะว่าจะมีคนเข้าไปนวดประคบกันบ่อย
อ่าค่ะ คือบาง
ก็มัดไปนะคะ
ค่ะเราก็มัดไปค่ะ
ถามไปด้วยนะคะ
ค่ะก็มัดไปก็คือไล่เชือกไปเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
เราต้องดึงให้แข็งค่ะดึงให้แข็งนิดนึงค่ะ
ต้องดึงแน่นๆด้วยนะคะพี่อ้อย อันนี้คือจะมัดให้คุณผู้ชมเห็นว่าวิธีการทำวิธีการมัดเป็นแบบไหนอย่างไร
ค่ะ ค่ะ
ก็ติดต่อมาได้นะคะที่บ้านสมุนไพรชนัญญาแต่พี่อ้อยเขาบอกยังไม่หมดเพียงเท่านี้อันนี้ก็คือสาธิตที่ทำว่าลูกประคบทำแบบไหนอย่างไรเขาบอกว่าที่นี่นะคะก็คือช่วงนี้กระแสในเรื่องของน้ำกระชาย
ค่ะน้ำกระชาย
โอ้โหหารับประทานกันหลากหลายแล้วก็มีสูตรของแต่ละคนวันนี้พี่อ้อยก็จะมาทำให้เราได้ชิมกันด้วยเนาะ
ค่ะ ค่ะ จ้ามาจะทำให้ให้ชิมด้วยค่ะค่ะ
ค่ะแล้วไปอีกด้านค่ะในเรื่องของน้ำกระชายเป็นยังไงไปดูกันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูการทำน้ำกระชายขาวกันนะคะนี่ค่ะกระชาย โอ้โหเยอะเลยนะคะเขาบอกปลูกอยู่หลังบ้านนี่เองนะคะถ้าใครปลูกไว้นี่สามารถนำมาทำเป็นน้ำสมุนไพรได้เลยนะคะแต่ว่าวิธีการทำของที่นี่เป็นอย่างไรนะคะพี่อ้อยคะมีสูตรแบบไหนอย่างไรบ้างคะ
ค่ะคือมีสูตรในส่วนของผสมก็คือมีกระชายหลักๆนะคะหั่นกระชายก็เลยนะคะ ค่ะ ประมาณสองขีดนะคะ
นี่ถ้าทำเองอยู่อยู่บ้านดื่มเองนี่คือทำเก็บไว้แช่เย็นได้เลยใช่ไหมคะ
อันนี้ ใช้ใช้เลนได้เลยค่ะแต่ต้องดูค่ะว่าถ้าสดเนี่ยเราเราทำทานวันต่อวันนะคะ
อืม
ค่ะแต่ถ้าเราจริงๆแล้วเรา เราเราก็ทานของสดอะนะคะแต่ว่าถ้าเราจะเอาไว้หลายวันหนึ่งอาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะเราต้องต้มนะคะเหมือนที่ทำขายอะค่ะก็
อ๋อต้องต้มก่อนถึงจะอยู่ได้นานเก็บได้นานในตู้เย็น
ต้องต้มค่ะค่ะ ใช่ค่ะเก็บได้นานค่ะ ค่ะโดยประมาณแล้วก็สองอาทิตย์นะคะแต่ถ้าฟรีซก็คือหนึ่งเดือนค่ะ
ค่ะ
นะคะเราก็หั่นนิดนึงค่ะหั่นเพื่อ
คือเราจะเน้นที่กระชายขาวนะคะ
ให้มันปั่นอ่ะอ่าค่ะ
เพราะว่าเป็นน้ำกระชายขาว
ใช่ค่ะ
เราเตรียมของเรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชมคะกระชายตะไคร้นะคะ แล้วก็ใบเตยทีนี้เนี่ยครบแล้วนะคะคุณผู้ชมเตรียมเท่านี้แล้วค่ะ
ค่ะใบเตยค่ะ
แล้วก็นำไปทำอะไรต่อคะพี่อ้อย
ไปปั่นค่ะไปปั่นค่ะโอเคเอาทั้งสามอย่าง
โอเค เดี๋ยวปั่นนะคะรวมกัน
สมุนไพรสามอย่างรวมกันนะคะปั่นรวมกันเลยค่ะ ค่ะ อันนี้เราจะใส่รวมกันค่ะ ค่ะเราก็จะใส่ไปนะคะ
สามอย่างใส่ปนรวมกันไปปั่นเลย
อ่าใส่ปนแล้วค่ะลงไปปั่นเลยค่ะ แล้วเราก็เติมน้ำค่ะ
ค่ะ
ค่ะเติมน้ำโดยประมาณสักห้าสิบค่ะ
เราใส่เพื่อที่จะไม่ให้
ไม่ให้มันติดไม่ให้มันไอ้นี่มันร้อนเครื่องมันร้อนค่ะเราต้องใส่น้ำ
มันไม่ให้ติดนะคะ
ค่ะโอเคนะคะก็จะ ปั่นเลยค่ะนะคะ ค่ะตอนนี้เราปั่นมาแล้วค่ะ
เราปั่นเรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชมคะจากนี้ไปก็คือยังดื่มไม่ได้ใช่ไหมพี่อ้อย
ยังดื่มไม่ได้ค่ะยังดื่มไม่ได้ค่ะ
ค่ะต้องมาทำขั้นตอนอะไรต่อคะ
ค่ะ กรองค่ะใช้ในสิ่งที่ปั่นกรองนะคะโอเคนะคะค่ะโอเคค่ะ
ค่ะ
อ่าตอนนี้เราจะกรองแล้วนะคะค่ะอันนี้เราจะกรองค่ะ
สังเกตน้ำของกระชายขาวก็คือจะมีสีออกเขียวๆเพื่อเป็น
ค่ะ เขียวเขียว ค่ะ
น้ำของ
ใบเตยค่ะค่ะ
ใบเตยด้วยนะคะกลิ่นหอมมาก
อันนี้เราก็กดให้มันมีน้ำนะคะให้น้ำมันนั่น ค่ะแล้วเราก็จะกากมันออกนะคะเราจะกากมันออกค่ะ
อืม ค่ะ กากของที่เหลือตรงนี้น่ะจะเอาไปใช้ประโยชน์ต่อได้ไหมคะพี่อ้อย
จริงๆเราไปทำปุ๋ยค่ะไปทำปุ๋ยได้เลยค่ะ
อ๋อ
ใช้น้ำอ้อยนะคะน้ำอ้อยคนบ้านเราเนี่ยเอาไว้ต้มต้มหวานปลาค่ะนะคะเราก็ใช้น้ำอ้อยเคี่ยวให้เรียบร้อยนะคะ
อ๋อเป็นน้ำอ้อย น้ำตาลทรายแดงได้ไหม
ใช่น้ำตาลทรายแดงไม่ไม่ได้ใช้ค่ะแต่ที่ใช้น้ำอ้อยเพราะฉะนั้นเเราจะใส่ตามจำนวนเนาะ ที่เรา ปรุงทุกวันทุกวันนะคะนะคะเพราะฉะนั้นเราจะใส่สักห้ากระบวยนะคะ
ค่ะ ถ้ามือใหม่หัดทำต้องชิมก่อนนะคะแต่อย่างพี่อ้อยแบบนี้เนี่ยยังไม่รู้รสชาติว่าหวานมากขนาดไหนนะคะ
ชิมค่ะชิมค่ะ อาหาร แต่ตอนนี้ไม่เน้นหวานค่ะนะคะค่อยๆชิมค่ะ
ต้องค่อยๆชิม ให้หวานที่เราเราต้องการและเราต้องการหวานมากน้อยแค่ไหนนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะต่อไปก็คือส้มจี๊ดนะคะส้มจี๊ดก็คือแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะนะคะ
อืมค่ะ
ค่ะอันนี้คือ
ใส่น้ำส้มจี๊ดนะคะ
ค่ะจะใส่ประมาณที่เท่ากันค่ะอันนี้ก็จะกรองไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ทำไมต้องใส่ส้มจี๊ดด้วยคะพี่อ้อย
ทำให้รสกลมกล่อมค่ะเราก็ต้องใส่เปรี้ยวค่ะ
จะกลมกล่อมขึ้น
ค่ะ ค่ะจะเน้นรสเปรี้ยวค่ะเพราะต้านไวรัสอะค่ะนะคะ แก้หวัด
แต่ถ้าคนไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ไหมคะ
ได้ค่ะแต่
ได้เนาะ
แต่มันก็จะไม่อร่อยค่ะ
อ๋อแล้วแต่คนจะชอบนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นส่วนผสม
ค่ะอันนี้คือส่วนผสมค่ะ
มีน้ำอ้อยน้ำส้มจี๊ด
ค่ะ ค่ะก็คนให้เข้ากันเนาะ
ค่ะ โอ้คุณผู้ชมคะเตรียมน้ำแข็งไว้แล้วนะคะ
ค่ะ
พี่อ้อยคะ ขอน้ำกระชายหน่อยค่ะ
ค่ะโอเคค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะ
อ๋อ มาถึงที่นะคะบ้านธรรมชาติล่างบ้านสมุนไพร
ธนัญญาค่ะแหลมอวนค่ะ
นะคะแล้วก็ ต้องมาชิมนะน้ำกระชาย
ค่ะโอเคค่ะ
ของพี่อ้อยตรงนี้นี่
ค่ะ
เดี๋ยวให้ทางพี่อ้อยช่วยย้ำเบอร์โทรอีกทีถ้าใครอยากจะมาศึกษาเรียนรู้มาดูสวนสมุนไพรของพี่อ้อยนะคะแล้วก็ติดต่อในเรื่องของ
ค่ะ
น้ำกระชายเรียนน้ำกระชายทำลูกประคบเนี่ยแล้วก็ติดต่อเบอร์อะไร
ทำเรียนน้ำกระชายทำอาหารทำน้ำกระชายได้ ค่ะ ค่ะที่บ้านสมุนไพรธนัญญานะคะเบอร์โทรศัพท์ค่ะศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด สอง หก สี่ เจ็ด เก้าค่ะศูนย์ แปด ห้า แปด สี่ ศูนย์ สี่ เก้า หนึ่ง สองค่ะถ้าสนใจจะชิมหรือเรียนรู้ค่ะขอให้ให้โทรตามเบอร์โทรก่อนล่วงหน้านะคะค่ะขอบคุณค่ะ
วันนี้เราก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของการทำลูกประคบต้องเตรียมอะไรบ้างในส่วนผสมของลูกประคบนะคะการทำน้ำกระชายขาวต้องมีอะไรเป็นส่วนผสมบ้างนะคะหรือว่าที่บ้านคุณมีอะไรที่สามารถที่จะมาปั่นรวมกับน้ำกระชายขาวก็ใส่เข้าไปได้นะคะเราก็ดัดแปลงเป็นสูตรของเราได้
อ่า ค่ะค่ะสามารถ ใส่ไปได้ค่ะ ค่ะ
นะคะพี่อ้อย
ค่ะ
วันนี้ค่ะต้องขอบคุณพี่อ้อยมากค่ะ ที่มาบอกเรานะคะให้ได้ให้เรียนรู้เพราะเจี๊ยบเองก็ยังไม่เคยเรียนรู้ถึงวิธีการทำลูกประคบแบบนี้ก็คือสามารถที่จะนำไปใช้ที่บ้านแล้วก็นำไปทำเองได้นะคะอยู่กับบ้านได้เหมือนกันนะคะนี่ก็เป็นของดีของจังหวัดตราดค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
คุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าชุมชนบ้านธรรมชาติล่างเนี่ยนะคะตำบลคลองใหญ่เขาเป็นวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวฐานหลักของที่นี่ค่ะคือเน้นในเรื่องของสมุนไพรพืชผักสวนครัวที่จะสามารถนำพืชผักสวนครัวนำสมุนไพรนะคะมาแปรรูปอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นตลอดทั้งรายการก็คือนี่ค่ะลูกประคบด้วยสมุนไพรนะคะที่ว่าไม่เหมือนคนอื่นแล้วก็พร้อมด้วยน้ำกระชายขาวที่ทำให้คุณผู้ชมได้เห็นกันไปแล้วนะคะนี่คือเสน่ห์ของจังหวัดตราดค่ะในบ้านธรรมชาติล่างที่ไม่ทิ้งภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะแล้วก็มีการสานต่อกันอย่างต่อเนื่องที่นี่ก็เป็นการเรียนรู้ในเรื่องของการทำสมุนไพรด้วยซึ่งครั้งต่อไปจะนำคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวอะไรในของดีบ้านฉันติดตามชมกันได้นะคะในครั้งต่อไปวันนี้หมดเวลาแล้วลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ